เอาละครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยนะครับอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงครับสำหรับการติดตามข่าวสารในการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรในวันนี้รวมไปถึงการชุมนุมของอีกหนึ่งกลุ่มด้วยนะครับมีข้อกังวลในความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรไหมครับอาจารย์
ครับ คือสิ่งที่น่ากังวลเนี่ยก็คือว่าณวันนี้เนี่ยการชุมนุมเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพียงแค่คู่ขัดแย้งระหว่างรัฐกับทางฝ่ายผู้ชุมนุมนะเหมือนในช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของผู้ชุมนุมกลุ่มอื่นเนี่ยนะที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีผู้ชุมนุมกลุ่มอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยเนี่ยโอกาสที่จะมีความเสี่ยงต่อความรุนแรงเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะแล้วก็
อืม
อืม
โอกาสที่จะมีความเสี่ยงมันก็มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการปฏิบัติของเจ้าที่รัฐเนี่ยก็คงจะต้องสามารถมีคำอธิบายได้นะครับรวมไปถึงการยึดหลักของการตีความกฎหมายโดยโดยบรรทัดฐานเดียวกันนะฮะหรือแม้กระทั่ง
อืม
การยึดหลักนิติธรรมต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันไปในทิศทางไหนนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง ดูนะฮะว่าหลังจากนี้สถานการณ์ในการบังคับใช้กฎหมายการดำเนินการต่างๆแม้กระทั่งความเสี่ยงของผู้ชุมนุมแต่ละกลุ่มเนี่ยนะที่จะเผชิญหน้ากันเนื่องจากว่าชุมนุมในพื้นที่ซึ่งซึ่งเรียกว่าอยู่ใกล้เคียงกันเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังยิ่งครับ
แสดงว่าอาจารย์เองก็ยังยังห่วงอยู่แล้วก็เหมือนพูดทำนองว่าแบบต้องเกาะติดแบบเป็นนาทีต่อนาทีเลยใช่ไหมคะอาจารย์วันนี้
ครับใช่ครับผมคิดว่าคือคือวันนี้คงคงยังไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะครับเพราะว่าแนวโน้มของการชุมนุมที่จะยืดเยื้อเนี่ยมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับในการที่จะเห็นการชุมนุมที่อาจจะมากกว่าหนึ่งวันสองวันนะครับหรืออาจจะสามวันอันนี้ตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือว่าการชุมนุมเนี่ยจะไปได้ถึงสามวันหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าการชุมนุมไปได้ถึงสามวันเนี่ยนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นนะครับการชุมนุมซึ่ง
อืม
มีเรื่องของการยืดเยื้อนะฮะไปสู่หนึ่งสัปดาห์นะครับหรือว่าอาจจะยืดเยื้อมากกว่านั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าการชุมนุมครั้งนี้คงจะมีการชุมนุมที่ยาวนานกว่าเมื่อ สิบหก สิงหาคมแล้วก็ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ
อย่างการชุมนุมเนี่ยค่ะอาจารย์ในมุมของอาจารย์อาจารย์มองว่ายิ่งระยะเวลาในการออกมาชุมนุมยืดเยื้อยาวนานเนี่ยมันจะมีผลในการกดดัน
ครับ
เพื่อให้รัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องมากหรือว่าน้อยขนาดไหนคะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยการชุมนุมเนี่ยถ้ามีลักษณะของการชุมนุมซึ่งยืดเยื้อยาวนานเท่าไหร่เนี่ยนะโอกาสที่รัฐบาลจะต้อง มีการดำเนินการตามข้อเรียกร้องผู้ชุมนุมเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้สูงมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามคงไม่ได้ทุกข้อนะครับคงไม่ได้ทุกข้ออาจจะในบางข้อเช่นเรื่องของ การเปิดสมัยประชุมวิสามัญเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นนี่จะเป็นการดีนะครับเพราะว่าก็จะเป็นการเปิดพื้นที่
อืม
ในการที่จะช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาเพราะว่าอย่างน้อยสุดเวทีของเรื่อง
อืม
รัฐธรรมนูญนะครับก็จะ
ค่ะ
อืม
เป็นเวทีที่ ทำให้เกิดการพูดคุยกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้ามีเวทีของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
คำถามต่อเรื่องความชอบธรรมจะถูกโยนกลับไปสู่
อืม
ผู้ชุมนุมนะฮะว่า
ครับ
ทำไมเมื่อเปิดพื้นที่การเมืองในระบบแล้วนะครับยังคงมีเรื่องของการชุมนุมนอกระบบอยู่อะไรอยู่ต่างๆครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคือคือมันน่าจะเป็นทางออกคือที่จริงเนี่ยผมคิดย้อนไปถึงตั้งแต่
อืม อา ค่ะ
ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับถ้าในเวลานั้นเนี่ยสภาจะได้รับหลักการไปนะครับตอนนี้ก็คงมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะแล้วทุกอย่างมันมันก็มีโอกาสที่จะถูกดึงเข้ามาสู่ในระบบมากกว่าการที่จะให้อยู่นอกระบบแบบนี้นะซึ่งมันก็มีความเสี่ยงต่อความรุนแรงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม ๆ ค่ะ ที่ตอนนั้นเรา เราก็แบบว่าเกาะติดกันเนาะ เรื่องว่าจะรับไม่รับ แต่สุดท้ายคือไม่ได้รับด้วย
ครับ
แล้วก็เหมือนยืดระยะเวลาออกไป มันก็เหมือน
ใช่ใช่ใช่ครับแล้ว
เหมือนที่เราคุยกันเลยอาจารย์เนาะ ว่ามันเหมือนเป็นการเหมือนเติมเชื้อไฟให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมเขาอยากจะเคลื่อนไหวนอกสภามากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
อืม
ใช่ใช่ครับถูกครับแล้วก็กรรมาธิการศึกษารัฐธรรมนูญเนี่ยยิ่งถ้าหลังจากนี้นะครับถ้ามีข้อสรุปออกมาสมมุติว่าบอกให้ไปทำประชามติเนี่ยแน่นอนการถูกมองว่านี่คือการซื้อเวลายื้อเวลามันมันเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็
อืม อืม
จะทำให้สถานการณ์มันไม่ได้ไปในทางบวกนะครับ
อืม แล้วทาง ทางออกอะคะอาจารย์ที่แบบว่าอาจารย์มองหลังจากนี้ว่า อ่ะ ในการชุมนุมวันนี้มันจะนำไปสู่แนวทางไหนได้บ้าง
ครับทางออกณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าออกได้หลายทิศทางเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เช่นอาจจะนำไปสู่การเจรจาพูดคุยนะก็เป็นไปได้นะครับอาจจะนำไปสู่การบรรลุข้อเรียกร้องบางข้อเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการเปิดสมัยวิสามัญเนี่ยนะก็เป็น
อืม อืม อืม
อืม
ไปได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการที่จะมีเรื่องความรุนแรงเกิดขึ้นในการชุมนุมก็เป็นไปได้เพราะนั้นออกได้หลายทางมาก
โอ
นะแต่อย่างไรก็ตา
อืม
้
มในทิศทางที่เป็นเรื่องความรุนแรงเนี่ยก็เชื่อว่าไม่มีใครอยากจะเห็นทางนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ช่วยกันประคับประคองสถานการณ์เนี่ยให้มันเหมือนกับเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะทุกอย่างมันมันดูแล้วมันไปได้ด้วยดีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้อง ฝากเอาไว้ทั้งทางฝั่งผู้ชุมนุมก็ดีหรือว่าฝ่ายรัฐด้วยนะครับในการที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ประคับประคองสถานการณ์ตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อืม
อ่า สมมติว่าอันนี้เราพูดถึงเฉพาะกลุ่ม กลุ่มผู้ชุมนุมของคณะราษฎรก่อน
อ่า
สามข้อเรียกร้องของเขาก็คือ
ครับ
อ่ะ ให้นายกลาออกนะคะ แล้วก็เอ่อ
ครับ
เปิดสมัยวิสามัญเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญนะ แล้วก็เอ่อข้อที่สามคือปฏิรูปสถาบัน
ครับ
สมมุติว่าถ้ามันมีแค่บางข้อที่สามารถที่จะ
ครับ
ที่รัฐสามารถตอบสนองได้ก่อน อ่ะ อย่างเช่นที่อาจารย์บอกคือเปิดสมัยวิสามัญเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเลย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางออกแรกที่อาจารย์มองว่ามันจะบรรเทาเบาเบาบางสถานการณ์ได้ถูกไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับผมว่าอันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคือเปิดเรื่องวิสามัญแล้วก็แก้
อืม
ครับ
รัฐธรรมนูญนะ แต่ว่าโอกาสที่จะไม่เปิดมันก็มีนะครับเพราะว่าอาจจะมีสภาเขาอาจจะเห็นว่าอีกครึ่งเดือนเขาจะเปิดสมัยสามัญปกติแล้วนะครับ
อืม
อืม
ในในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะก็เป็นไปได้นะครับที่เราจะเห็นการไม่เปิดนะฮะแต่ว่าถ้าเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นการดีกว่านะครับคืออย่างน้อยมันก็ทำให้มีพื้นที่ในการที่จะพูดคุยกันมากขึ้นนะ
ครับ อืม อืม
อื
ครับ
อืม มันเป็นไปได้ไหมครับที่จะมีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับ
ม
เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ เอ่อทางฝ่ายรัฐบาลที่นำโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเปิดโต๊ะคุยกับแกนนำเสื้อแดงเลย
ครับ
ก็คือมีการเจรจาเหมือนรัฐบาลชุดนี้นะครับ
อืม
ก็นำ
ครับ
นำทีมเจรจาแล้วก็เปิดห้องคุยกับ เอ่อ กลุ่มแกนนำคณะราษฎรไปเลย แบบนั้นจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับ
จริงๆคงจะไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่าเวทีในการพูดคุยเนี่ยที่จริงเราก็พูดกันมา สองสาม เดือนนะครับว่า
อืม
น่าจะมีการพูดคุยกันอะไรต่างๆกันแต่ว่าเราก็ไม่ไม่เห็นเวทีที่เกิดขึ้นนะครับอย่างจริงจัง
อืม
ครับ
เลย นะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าจะได้มีเวทีเหล่านี้มันก็คงจะเป็นการดีนะครับแต่
อืม เออ
เชื่อว่าโอกาสคงไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเรียนว่าความหวังเราในที่เรื่องของเวทีในการแก้รัฐธรรมนูญมากกว่านะเพราะว่าโอกาสที่เราจะเห็นการมีส่วนร่วมจากทุกส่วนจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้ตรงนี้ได้เป็นกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับแล้วก็ทุกอย่างก็เดินหน้ากันไปได้นะครับ
ครับ
คือเหมือนถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆคือเหมือนอาจารย์จะบอกว่าคือจริงๆเนี่ยเวทีในการเจรจาเนี่ยมันย่อมเป็นทางที่ดีอยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
แต่
ครับ
ไม่น่าจะเกิดง่ายๆ
แต่ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นง่ายเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่เคยมันก็ยังไม่ได้เกิด
เห็นได้ ใช่แล้วก็เราก็
แล้ว เออ
เห็นของเดือนก็ก็มีการ
สถานการณ์มันก็ มันมันผลักดันจนมาถึงจุดนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
ใช่ครับสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีแนวคิดเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับก็มี
อืม
อืม
การพูดกันอย่างกว้างขวางมากเลยเรื่องการจะมีเวทีพูดคุยนะแต่ว่าเราไม่เห็นภาคปฏิบัติที่เกิดขึ้นมากกว่าเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คงจะมีเวทีรัฐธรรมนูญแล้วฮะที่จะพอจะเห็นช่องทางได้บ้างนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยแบบสมมติว่ายืดเยื้อจริงๆอาจารย์มองว่ามันต้องยืดเยื้อประมาณเท่าไหร่ที่แบบว่ามันจะจะมีผลแล้วก็จะส่งผลกระทบในด้านไหนบ้างคะ
ครับ คือถ้าจะยืดเยื้อถึงขั้นที่ทำให้ฝ่ายรัฐเนี่ยเขาหันมามองว่าอย่างน้อยก็ต้องสัปดาห์หนึ่ง นะต้องสัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีมวลชนที่ร่วมต่างๆเนี่ยจำนวนมากพอสมควรนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็การเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ย ก็ต้องเป็นการเคลื่อนไหวซึ่งเรียกว่าไม่ได้มีอะไรที่ที่เป็นประเด็นที่เป็นวาระซ่อนเร้นอะไรต่างๆด้วยนะครับก็อาจจะทำให้คนก็อาจจะเห็นด้วยคล้อยตามต่างๆที่มากขึ้นนะครับเพราะตรงนี้ก็คือสิ่งซึ่งอาจจะต้องต้องดูว่าปัจจัยหรือบริบทเงื่อนไขเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่นะครับ
อืม
อืม
หลังจากรอบรอบล่าสุดเนี่ยที่ทางกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยเขาประกาศสามข้อเรียกร้องขึ้นมาแล้วเหมือนกับในบางข้อเนี่ยเหมือนมีการ
ครับ
แตกต่างหรือว่าหรือว่าไม่เหมือนกับข้อเรียกร้องเดิมจากก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มองว่าในมุมของอาจารย์แล้วอาจารย์สาขารัฐศาสตร์เนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่ามันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่มันจะเป็นไปได้อะค่ะ
คือข้อเรียกร้องเนี่ยใน
ทั้งสามข้อเนี่ย
ประเด็นคงเป็นเรื่องที่ยากนะครับคราวนี้ในประเด็นที่จะมีความเป็นไปได้เนี่ยก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นในเรื่องนี้ก็อาจจะต้องเชื่อมต่อกับการทำงานในสภาด้วยนะครับคน
อืม
ที่อยู่ในสภาจะเป็นสสหรือสวเนี่ยก็ต้องควรเปิดพื้นที่สภานะครับให้นำไปสู่การแก้ไขปัญหา
ค่ะ อืม อืม
ในการที่จะทำให้เรื่องของการชุมนุมต่างๆเนี่ยมันมันเข้ามาอยู่ในระบบนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ในแง่ของกลุ่มผู้ชุมนุมถามว่าก็ได้รับการตอบสนองไหมก็ถือว่าได้รับการตอบสนองนะเพราะว่าเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมา
ครับ
สองสาม เดือน
อืม
นะทั้งตั้งแต่ยังไม่มีการมารวมเป็นคณะราษฎรนะฮะตั้งแต่เป็นกลุ่มคณะเยาวชนปลดแอกมาสู่การเป็นประชาชนปลดแอกนะหรือแม้กระทั่งกลุ่มอื่นๆซึ่ง
อืม
เขาก็อาจจะไม่ได้พูดเรื่องรัฐธรรมนูญโดยตรงเช่นกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับหรือว่าบรรดากลุ่มนักเรียนเลวอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเขาก็เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญนะแล้วก็ยังมีภาคประชาสังคมอย่างเช่นไอลอที่เขาไป
อืม
อืม
ล่ารายชื่อนะครับจะเสนอร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนต่างๆเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมก็ตกผลึกอยู่พอสมควรนะเพราะนั้นเนี่ย เงื่อนไขนี้นะครับอาจจะไม่ได้ตอบสนองให้ผู้ชุมนุมได้ได้ได้ครบทั้งหมดแต่ว่าก็เป็นเงื่อนไขใหญ่ นะที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการแก้รัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็ในอีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำให้บรรดา กลุ่มอื่นๆในสังคมซึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในอุดมการณ์เดียวกันกับผู้ชุมนุมก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งคนซึ่งเขาอาจจะมีความคิดกลางๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะเห็นด้วยว่าเอาละเราควรจะมาคุยกันถึงเรื่องกติกานะในการที่จะตกลงร่วมกันที่ตัวรัฐธรรมนูญ
อืม อืมอืม อ่า
นะครับ
อืมนะฮะ
คือก็มองว่าไปเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนกับเงื่อนไขแรกที่มันเป็นไปได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะไปทำให้หลายๆคนเนี่ยคือเหมือนเห็นด้วยอะ
อืม
มากขึ้นทั้งคนที่เอาอาจจะไม่ได้อยากออกมาแสดงตัวว่าอยู่ข้างไหน
ครับ อา
แต่พอพูดถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
เออ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าคนจำนวนไม่น้อยเลยนะที่มองว่ารัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยควรได้รับการแก้อย่างเงี้ย
อืม อืม อา
ก็อาจจะทำให้มีคนเนี่ยเห็นด้วยมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์ อ้าวฮัลโหลอาจารย์คะ อ้าว
อาจารย์ครับ
อาจารย์คะ
ครับ
อาจจะสายหลุด
คุณณรภาถามใครเมื่อกี้
อ่า <laughs> ดิฉันคุยกับใครอยู่ฮะคุณจิรายุ
อ้าวเดี๋ยวผมตอบให้ครับ <laughs> เออ
อ่า สักครู่สักครู่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ดาวนะโคโปรแกรมของเราติดต่อสักครู่นะ
ครับ ครับ
ไม่รู้อาจารย์ฟังถึงคำไหนอ่ะ
เออนะฮะก็
<laughs>
อ่าไม่เป็นไรฮะระหว่างที่ยังต่อสายอยู่ก็ล่าสุดนะครับเอ่อมีการควบคุมนะฮะยี่สิบเอ็ดแกนนำส่งศาลแล้วนะครับแล้วก็ถ้าตามพาดหัวสั้นๆเลยเนาะเผื่ออาจารย์กลับมานะครับเอ่อไผ่ดาวดินเนี่ยอ่วมสุดนะครับโดนไปถึงสิบสองข้อหานะครับเออ
อืม อืม โอ้ เมื่อกี้เราบอกว่าเรารายงานมาคือแปดข้อหาใช่ไหมนี่เพิ่มมาแล้วอ่ะ
อ่าตอนนี้ ตอนนี้สิบสองข้อหาแล้วนะครับ
นั่น
แล้วก็อีกสิบเก้าคนส่งศาลแขวงดุสิตนะครับแล้วก็เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีส่งศาลเยาวชนและครอบครัวในสิบข้อกล่าวหาเลยนะครับ
อืม
อ่ะเอาละครับตอนนี้อาจารย์ยุทธพรอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
ครับครับผมครับ
อาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ได้ยินโอถึงคำไหนคะอาจารย์คะ
ครับ ได้ยินการบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็อย่างน้อยสุดก็รัฐธรรมนูญก็เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายก็ยอมรับร่วมกันใช่ไหมฮะในการที่จะแก้ไขเนี่ยแล้วเป็นเงื่อนไขที่ที่มีโอกาสจะเป็นไปได้จริงๆเนี่ยมากที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่คุยหนึ่งเรื่องว่ามีการจับกลุ่มใช่ไหมฮะบรรดาแกนนำอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
อ่า ใช่ อืม ใช่ใช่ค่ะเมื่อสักครู่รายงานไปบอกว่าคือแกนนำ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด คนที่ถูกจับไปเมื่อวานนี้แล้วก็เหมือนบางคนได้ถูกโดนข้อหาไป
ครับ
สิบสอง ข้อหาเลยเอาเรื่องเรื่องจับแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมไปอาจารย์มองว่ามีผลอ่ามากน้อยยังไงต่อการชุมนุมในวันนี้คะ
คือการจับแกนนำลงไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องของการหยิบยกตรงนี้มาเป็นเงื่อนไขนะครับในการระดมมวลชนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเรียกแขกนะฮะ
ครับ
โอกาสที่จะเห็นการหยิบยกเงื่อนไขตรงนี้มาเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ที่นั้นเนี่ยมันมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเหรียญเหมือนกันว่าถ้าไม่มีผู้ชุมนุมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะฮะถ้าไม่มีแกนนำเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นการเคลื่อนไหวของมวลชนกันอย่างอิสระนะครับ
อืม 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 ค่ะ
แกนนำเอง ถึงจะมีเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะควบคุมกำกับได้ทั้งหมดนะฮะแล้วยิ่งถ้าไม่มีแกนนำอีกมวลชนเคลื่อนไหวอิสระเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลว่าถ้ามันนำไปสู่ภาวะที่ผมใช้คำว่ามวลชนาธิปไตยเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นการเมืองแบบมวลชนเป็นอย่างเต็มที่เลยนะครับมวลชนทั้งทุกฝ่ายนะคือวันนี้ไม่ใช่มีขั้วอุดมการณ์เดียวที่เขามาชุมนุมนะครับอีก
อืม อ่า
อืม
ขั้วอุดมการณ์หนึ่งเขาก็มาชุมนุมเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ อืม
นะถ้าเป็นเรื่องการเมืองแบบมวลชนกันอย่างเงี้ยนะโอกาสที่เราจะเห็นความรุนแรงมันมีความเป็นไปได้เลย นะเพราะ
อืม
ครับ
นั้นเนี่ยก็ก็มันก็เป็นเหรียญสองด้านที่ต้องพิจารณาให้ดีนะครับแต่แน่นอนละว่าในมุมของเจ้าหน้าที่รัฐนั้นเนี่ยเขาก็ต้องดำเนินการต่างๆนะครับถ้าการกระทำต่างๆเนี่ยมันเข้าในกรอบของกฎหมายที่ที่เขาต้องดำเนินการเพราะไม่งั้นเนี่ยเจ้าที่รัฐเขาก็อาจจะเป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมายเองอันนี้เราก็ต้องมองในมุมของเจ้าที่รัฐเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องช่วยกันระมัดระวังไม่ให้มันนำไปสู่สถานการณ์ที่มันมีความเปราะบางต่อความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ
อืม
ครับเอ่ออย่างการเอ่อแจ้ง
อืม
สิบ ข้อหา ยี่สิบเอ็ด แกนนำม็อบนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมรายงานเมื่อสักครู่นะฮะว่าไผ่ดาวดินเนี่ยเดินเจอหนักสุด สิบสอง ข้อหานะครับ ควบคุมตัว
ครับ
ยี่สิบเอ็ด แกนนำแบบนี้นะครับ เอ่อจากข่าวที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ
ครับ
จะทำให้การชุมนุมเนี่ยจะมีการยกระดับหรือว่ารุนแรงขึ้นไหมครับ
ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมีการระดม บรรดามวลชนเนี่ยมากขึ้นด้วย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยการดำเนินการต่างๆเจ้าที่รัฐณวันนี้เนี่ยก็ต้องมีความชัดเจนนะครับมีความเปิดเผยโปร่งใสและอยู่บนหลักนิติธรรม นะก็อีกในหนึ่งก็คือว่าต้องมีคำอธิบายนะครับให้กับสังคมได้ว่าดำเนินการอย่างไรอะไรมีขั้นตอนอะไรยังไงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยตรงนี้มันจะกลายเป็นเงื่อนไขนะครับที่นำไปสู่การ
อืม ครับ
มีการระดมมวลชนเข้ามานะครับหรือที่เราพูดภาษาง่ายๆว่าเรียกแขกนั่นแหละนะครับก็จะมีตรงนี้เกิดขึ้นได้ครับ
อืม
ล่าสุดเหมือนสถานการณ์จะค่อนข้างตึงเครียดขึ้นนะคะอาจารย์เพราะว่าทางกลุ่มของคณะราษฎรเนี่ยเขาก็เคลื่อนพลไปน่าจะถึงครึ่งทางน่าจะใกล้ๆทำเนียบแล้ว
ใช่ใช่ อืม
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เหมือนมีการตรึงกำลังแบบเต็มที่อ่ะในจะ
ใช่
ครับ
สกัดไม่ให้จะเคลื่อนไปถึงทั้งรถเมล์ทั้งกำลังก็คือแบบ จัดแบบว่าเต็มเลยอ่ะอาจารย์กังวลมากน้อยขนาดไหนคะสักสองนาทีสุดท้ายก่อนที่จะจะลากันวันนี้
ครับ ครับตรงนี้มีความน่ากังวลนะครับเพราะว่าในแง่ของการชุมนุมเนี่ยต้องบอกทุกการชุมนุมมันมีความเสี่ยงหมดนะไม่มีการชุมนุมไหนที่ที่ไม่มีความเสี่ยงต่อความรุนแรงนะครับเรายิ่งเงื่อนไขต่างๆเนี่ยณวันนี้ดูว่ามันจะเข้มข้นมากขึ้น
อืม
กว่าการชุมนุมเมื่อวันที่สิบหกสิงหาแล้วก็การชุมนุมเมื่อ วันที่สิบเก้ากันยายนนะครับในแง่ของ
ค่ะ
ครับ
ยุทธวิธีในแง่ของประเด็นต่างๆหรือแง่ของยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวเนี่ยก็ถูกยกระดับกันขึ้นมานะจากใน
อืม
อืม
ทุกๆฝ่ายเลยนะเรียกว่าทุกๆฝ่ายนั้นเนี่ยเมื่อทุกๆฝ่ายหรือคู่อุดมการณ์มีการชุมนุมกันอย่างนี้เนี่ยมันก็มีความน่ากังวลเหมือนกันว่าจะเกิดสถานการณ์หรือเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะอาจารย์ยังไงสถานการณ์มันน่าจะเป็นไปได้ทุกทางเลยเหมือนที่อาจารย์พูดเลยนะคะสำหรับสถานการณ์วัน
ครับ
ครับ
นี้นะคะยังไงคงต้อง
อืม
ครับ
รอเกาะติดกันไปมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้สัมภาษณ์อาจารย์อีกนะคะ
ครับครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ยุทธพร
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยนะคะอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ครับ ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงกับหลายท่านว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือเวทีนะครับที่จะเปิดให้ทั้งสองฝ่ายได้มีการเจรจากันแต่ว่าเวทีนั้นมันคงไม่ได้สร้างแล้วก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆ